สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ เด็กๆคิดว่าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับการนับลด ทีละสอง การนับลดคือการลบออก แทนด้วยเครื่องหมายลบ วันนี้เราจะนับลด ทีละสอง แปลว่าเด็กๆต้องนับลดลงสองนะคะ ทีนี้มาดู เด็กน้อยแต่ละคน เห็นไหมเอ่ย เด็กคนที่หนึ่ง เด็กคนที่สอง เด็กคนที่สาม เด็กคนที่สี่ ดูซิว่าเด็กคนที่สามยังหาคำตอบไม่ได้เลยค่ะ ว่านับลดไปสอง คำตอบของเขาคืออะไรเอ่ย จำนวนเริ่มต้นที่ห้าสิบ นับลดลงไปสอง เด็กผู้หญิงคนนี้หาคำตอบได้แล้วค่ะ ต่อไป คนที่สาม จะหาคำตอบได้ยังไงนั้น เด็กๆมาดูค่ะ นับลดคือการเอาออก เอาออกไปสองนะคะ นับลดไปสอง แปลว่าเราต้องหาคำตอบโดยการนับลงไปสอง ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ เวลานับลดให้เด็กๆลบมาจากข้างหลัง เห็นไหมคะ หลักหน่วยจำนวนสองกับจำนวนแปด ถ้ามีอยู่แปดลบออกไปสองจะทำยังไงนะ ลืมหรือยังเอ่ย ให้เด็กๆเอาจำนวนที่น้อยไว้ใน ใจ นับต่อไปจนถึงจำนวนที่ มากกว่าใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆเอาสองไว้ในใจ นับไปให้ถึงแปด สองแล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้ เราได้คำตอบหรือยังคะ มาดูซิว่าคำตอบหลักหน่วยของเราคือเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คำตอบของเราคือ หก ส่วนหลักสิบ ไม่มีตัวไหนเอามาลบ แปลว่าข้างหน้ายังคงเหลือไว้เป็นจำนวนสี่เหมือนเดิมค่ะ เราได้คำตอบแล้ว คำตอบข้อนี้ตอบช่วยน้องคนที่สาม จำนวน สี่สิบหก นั่นเอง พอทำได้ไหมคะ มาดูตัวอย่างต่อไปของเรากันค่ะ ช่วยใครนับดีนะ ช่วยเด็กผู้ชายคนนี้ หาคำตอบกันค่ะ โดยเลือกจากจำนวน สี่สิบสี่ นับลดไปสอง น้องผู้ชายคนนี้เขาจะหาคำตอบได้ยังไง เด็กๆเอาจำนวนน้อยไว้ในใจ นับไปให้ถึงจำนวนที่มากค่ะ เอาสองไว้ในใจ นับไปให้ถึงสี่ สองแล้วก็สาม สี่ คำตอบที่เหลือหลักหน่วยของเราคือ หนึ่ง สอง เหลือสอง เติมสองลงไปค่ะ หลักสิบ ยังไม่มีใครมาลบ ยังคงเหลือจำนวนไว้เหมือนเดิมค่ะ คือจำนวน สี่สิบ ได้คำตอบแล้ว ช่วยเด็กผู้ชายคนนี้ตอบแล้วค่ะ คำตอบข้อนี้คือ สี่สิบสอง พอทำได้ไหมคะ มาดูตัวอย่างต่อไปของเรา เด็กผู้หญิงคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้อยากนับต่อจากจำนวน สี่สิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วยน้องผู้หญิงหาคำตอบโดยการนับลงไป สอง นับลดไปสอง แต่เอ๊ะ ทำไมจำนวนสองของเรานำไปลบกับศูนย์ไม่ได้ล่ะคะ ทำยังไงเอ่ย งั้นก็ให้ศูนย์ไปยืมจากคนข้างหน้าค่ะ คนข้างหน้าก็จะลดลงไปหนึ่งเป็นสาม ส่วนคนที่ยืมมาก็จะเป็นสิบ ลบได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาเลขน้อยไว้ในใจ นับไปให้ถึงเลขที่มาก สองแล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลักหน่วยเราจะได้คำตอบคือจำนวนไหนนะ ไปนับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จำนวนแปด ส่วนคนข้างหน้าของเราโดนยืมไปแล้วเราเหลือจำนวนสาม เพราะฉะนั้นเราจึงเอาสามสิบแปดมาเติมแทนค่ะ เติมลงไปในช่องที่หาคำตอบ พอทำได้ไหมคะ มาดูข้อต่อไปของเรา เด็กผู้ชายคนนี้ ได้คำตอบมา ดูซิว่า ผู้ชายคนตรงกลางจะหาคำตอบได้เท่าไหร่เอ่ย ไปหาคำตอบกันค่ะ จำนวนสามสิบหก นับลดลงไปสอง ลบได้ค่ะ เอาสองไว้ในใจ นับไปให้ถึงหก สองแล้วก็ สาม สี่ ห้า หก หลักหน่วยเราได้คำตอบเท่าไหร่คะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้จำนวนสี่ หลักสิบไม่มีตัวไหนมาลบ เพราะฉะนั้นเอาลงมาเขียนไว้เหมือนเดิมค่ะ เราได้คำตอบแล้ว ช่วยน้องผู้ชายคนนี้ตอบเลยค่ะ จำนวนต่อไปคือสามสิบสี่ ต่อไปเป็นใครดีนะ อ๋อ น้องผู้ชายคนนี้จะหาคำตอบค่ะ เพราะฉะนั้นช่วยน้องผู้ชายเขาหาคำตอบกันนะคะ ยี่สิบแปด นับลดลงไปสอง ช่วยกันนับนะคะ สอง นับไปให้ถึงแปด อันนี้เอาไว้ในใจ นับไปให้ถึงแปด สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้คำตอบเท่าไหร่นะพร้อมกันค่ะ หลักหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักหน่วยเหลือจำนวนหก หลักสิบเรายังไม่มีตัวมาลบออก ดึงลงมาเขียนเหมือนเดิม ได้คำตอบข้อนี้คือจำนวน ยี่สิบหก มาดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อต่อไป เด็กผู้ชายคนต่อไป เด็กผู้ชายคนต่อไปหาคำตอบจาก ยี่สิบหก ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาสองมาลด เพราะว่าตอนนี้เราต้องการหาคำตอบคือ นับลดลงไป สอง ค่อยๆทำกันนะคะเด็กๆ ทำไปพร้อมกันค่ะ เด็กๆเอาสองไว้ในใจ นับไปให้ถึง หก สองแล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เหลือคำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้จำนวน สี่ หลักสิบเรามีตัวมาลบไหมคะ ไม่มี นำกลับมาเขียนไว้เหมือนเดิม ได้คำตอบแล้วค่ะ นำลงไปช่วยน้องผู้ชายคนนี้ตอบกัน มาดูคนต่อไป ใครนะ กำลังจะหาคำตอบจากจำนวน ยี่สิบ เพราะฉะนั้นช่วยน้องผู้หญิงหาคำตอบกันค่ะเด็กๆ จำนวน สอง นำไปลบออกจากศูนย์ได้ไหมคะ ลบไม่ได้ ศูนย์ก็เลยไปยืมคนที่อยู่ข้างหน้า คนข้างหน้าจากสองก็เหลือ หนึ่ง เพราะฉะนั้น นำมาให้คนนี้อีกหนึ่ง คนข้างหลังก็เลยจะมี สิบ เราก็นับได้แล้ว นับจากสอง นับไปให้ถึง สิบ สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลักหน่วยเราจะได้เท่าไหร่คะ ช่วยกันนับค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักหน่วยคือ แปด หลักสิบเมื่อกี้ โดนยืมไปหนึ่ง เหลือหนึ่ง เรานำหนึ่งมาเติมเลยค่ะ ได้คำตอบข้อนี้คือ สิบ แปด มีหนึ่งกับแปด มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปเด็กผู้หญิงคนนี้ยกนิ้วไว้รอเลย คนต่อไปคือคนนี้ นับลดจากสิบสี่ สิบสี่นับลดไปสอง เด็กๆเอาสองไว้ในใจ นับไปให้ถึงสี่ สองแล้วก็สาม สี่ เหลือจำนวนเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สอง เขียนลงในหลักหน่วยค่ะ จำนวนหนึ่งมีตัวมาลบไหมคะ ไม่มี เก่งมากเลยค่ะ เอามาเขียนตรงหลักสิบเหมือนเดิม ได้คำตอบแล้ว ช่วยน้องผู้ชายเขาเติมคำตอบกันค่ะ ตอบสิบสอง มีหนึ่งกับสอง ต่อไปเหลือใครคะ โอ้โห เหลือเด็กผู้ชายคนนี้นี่เอง ช่วยน้องผู้ชายเขาหาคำตอบกันนะคะ อ่า หาคำตอบคือ นับลดจากแปด มีแค่หลักหน่วยค่ะ ข้อนี้ เอาสองไว้ในใจ นับไปให้ถึงแปด สองแล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เด็กๆจะได้จำนวนเท่าไหร่คะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คำตอบคือหก แปด นับลดไปสองเหลือหก ช่วยเพื่อนหาคำตอบได้แบบนี้แล้ว ครบทุกข้อแล้ว กลับไปทบทวน ดูตัวเลขที่เรานับลดมา จำนวนทั้งหมดที่เราลดอยู่ตรงนี้คือ จำนวน คู่ ทุกจำนวนที่เราเติมไปจะมีคู่ เพราะฉะนั้นจำนวนที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ สอง สี่ หก แล้วก็แปด จำนวนที่ลงท้ายด้วยเลขห้าตัวนี้ เป็นจำนวนคู่ จำง่ายไหมคะเด็กๆ กลับไปลองทบทวนกันดู สำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้ สวัสดีนะคะ สู้ๆค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย